ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับเทียร์ 1เปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีก โดยล่าสุดเขายืนยันว่าได้มีการทาบทามมาร์ค คูคูเรญ่าแบ็กซ้ายของเชลซีมาร่วมทีมแล้ว เอริก เทนฮักต้องเจอกับปัญหาปวดหัว เมื่อแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างลุค ชอได้รับบาดเจ็บและคาดว่าต้องพักยาวจนถึงเดือนพฤศจิกายนทำให้ในเกมล่าสุดที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 3-2 ต้องใช้งานดิโอโก ดาโล ซึ่งปกติเล่นแบ็กขวาลงสนามแทน อย่างไรก็ตาม หลังจบเกมโรมาโน่ได้มีรายงานล่าสุดออกมาว่า แมนยูทำการติดต่อไปยังเชลซีเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการขอยืมตัวมาร์ค คูคูเรญ่ามาร่วมทีมแล้ว แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมจนถึงเวลานี้ ยูไนเต็ดกำลังมองหาแบ็กซ้ายที่ราคาไม่แพงมาก ซึ่งตอนนี้มีแคนดิเดตอยู่ 3 คน แต่ยังไม่มีการตัดสินใจแต่อย่างใด โรมาโน่กล่าวเสริม โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่า ทีมปีศาจแดงให้ความสนใจไรอันเบอร์ทราน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเยนหลังหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อซีซั่นก่อนด้วย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ